สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูเมย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาประเมินอ่าแฟ้มสะสมผลงานเนาะ โดยมีนักเรียนนะคะ ก็คือเด็กหญิงน้ำทิพย์กาหลงหรือว่าน้องไม้นะคะ ค่ะวันเอ่อจะให้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าค่ะวันนี้นะคะสำหรับรายวิชาการเขียนเชิงสร้างสรรค์นะคะ ครูก็จะมีงานมาแจกให้นักเรียนนะคะ ทั้งหมดสามชิ้นงานด้วยกันนะคะ โดยนะคะชิ้นงานที่หนึ่งครูก็จะให้นักเรียนนะคะได้เขียนเรื่องสั้นนะคะ ก็จะมีหัวข้อทั้งหมดห้าหัวข้อนะคะ ให้นักเรียนไปอ่านอ่านแล้วก็เอ่อเขียนมาเนาะ เสร็จแล้วพอเสร็จชิ้นงานที่หนึ่งแล้วนักเรียนก็เอามาให้ครูนะคะส่งกับครูเนาะ แล้วก็ครูก็จะตรวจให้แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆเนาะ อ่าต่อมาก็จะเป็นชิ้นงานที่สองนะคะ ก็คือการเขียนนิยามตัวเองเนาะ อ่ะจากที่อ่าครูได้ให้ข้อแนะนำจากชิ้นงานที่หนึ่งแล้วเนาะเราก็ให้นักเรียนเอาไปปรับปรุงชิ้นงานที่สองให้มันดีขึ้นเนาะเสร็จแล้วนักเรียนก็มาส่งครู อ่าถ้ายังผิดพลาดอีกครูก็จะแนะนำนักเรียนไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วก็เป็นงานชิ้นสุดท้ายก็คือ การเขียนกลอนเปล่าเนาะ อ่ะจากที่ครูแนะนำมาให้ทั้งสองงานเนาะครูหวังว่างานที่สามน่าจะทำได้ดีกว่าทุกๆงานเนาะ ดังนั้นพอนักเรียนทำเสร็จแล้วเนาะครูก็จะเก็บไว้ในแฟ้มสะสมผลงาน พอจบเทอมนี้เนาะเราก็จะเอาแฟ้มสะสมผลงานเนาะ มาเปิดดูแล้วก็ประเมินคะแนนของนักเรียนเนาะว่านักเรียนจะได้กี่คะแนนเนาะว่ามีความตั้งใจมากน้อยเพียงใด โอเคไหมคะ งั้นก็รับไปเลยค่ะนางสาวเด็กหญิงน้ำทิพย์กาหลงนะคะ อ่ะเห็นไหมคะว่านักเรียนทำเสร็จแล้วเนาะก็ได้แฟ้มสะสมผลงานได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนาะ ทีนี้นะคะ เราก็จะไปดูคะแนนของอ่าเด็กหญิงน้ำทิพย์กาหลงนะคะ ว่าได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ไปเลยค่ะ นักเรียนของครูนะคะ โอ้โห มีความตั้งใจ มีความอ่าอดทน มีความพยายามมากเลยนะคะอ่ะแล้วก็มีแนวคิดที่ดีอ่ะสามารถปรับปรุงงานที่ครูเนาะได้แนะนำไป สามารถทำให้แบบงานในชิ้นต่อๆไปเนาะเกิดขึ้นมาได้สมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมเนาะ ถือว่านักเรียนของครูนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ สามารถทำคะแนนได้เต็มนะคะ